Blox Fruits แต่ว่าผมได้ฟาร์มมาจนถึงที่กองเงือกแล้วนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บเวลกันต่อนะครับทุกคน ผมก็ได้ ผมก็ได้จะเก็บ เก็บเลเวลกับ Fishman Commando ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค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 เงี้ยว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  น้อยเนี่ยชุบชุบตายสักทีซะมอนพวกโง่พวกโง่พวกนี้ อ่า ตายสักทีนะแกก็ด้วยตายสักที อะไรอะไร ชุบชุบไปตายซะพวกนี้ น้อยนี่แกคิดว่าจะสู้ฉันได้เหรอฮะเจ้าพวก Fishman ทั้งหลาย ตายไปซะ ผมก็ได้เก็บเวลจาก Fishman Commando ไปเรื่อยๆ จนผมเวล สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับทุกคน จากนั้นผมก็ได้เวลาจะมาคะสู้กับ Fishman Lord กันนะครับ น้อยเน่น้อยเน่ตายซะตายซะพะแกน่ะ เอ้ยฉันเอ้ยทุกคนผมจัดการบอส Fishman Lord ได้ โดยที่มันมีทั้งสองร่างเลยนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ